ฉันเป็นเฮ้ยเจทีเหรอ ไม่เจ็บ ไม่ใส่ โอ้ มีเจอาร์ ไม่ผิด บอลของทางความสีเหลือง โอ้ล้ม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  จิตติดจิตติด ไม่มีใครรู้จักกัน ไอ้ชายมีภาพ ไม่เจ็บใจ ไม่ไอ้ชายมันอยากรู้เนี่ยเราก็เลยไปคนดีกับไปเราก็เลยส่งไปชนอ่ะนั่งเลย ทำไมเราไม่ได้ยินวะ อย่าแกล้งน้องดิ
อย่าก็เกมอีกแล้ว
เราไม่เคยเติม เพราะแม่เราอนุญาตให้เติม เตอร์ เราเอาไปเพื่อ I hate that song. Don't sing it. เราอยากเห็นปลายโดดต่อมากเลยนะสามารถถ้าเราสามารถโดดได้นะที่ปลาย Chapter หนึ่งแค่เราจะกินข้าว ทำไมเราไม่ได้ยินวะ
ดูคลิปไปแล้วมาร์คโรเบอร์ เออใช่เราเล่นแล้วเราไปเราไปมูนได้ เราอยากได้ถั่วตั๋วไปครั้งแรกก็เลยต้องเล่นให้เคลียร์จบก่อน ถ้าได้
เราบอกว่าปลายจะเก็บ ไอเพชรอีกยาวออกเตย แต่ไม่ต่ออีก
นี่อันละบาท ร้อยกว่าบาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยเพชรไปเนี่ยเพชร
อย่าเริ่มเที่ยง โดน
ไม่เชื่อหรอก ไปไหนลุกขึ้นก็เจ็บ ป๊อปป๊อปป๊อป ว้าวเจดี้เจดี้ อย่าจุดที่กูเตอร์สโตรกนะสามารถทำให้ขา อย่าเล่นอย่างนี้ เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันหายใจไม่ออก พี่ก็เลยกับบอสเจนะ มันนอนตู้ไม่ใช่เหรอวะนอนตู้ เฮ้ยต่อสดๆเสียบสดๆกันเหรอ เจดี เจดี ตัวแรง เป็นการยิง เจดี เข้า อย่าเกินกันพระราชทานนะ
ต้องยิงเข้า
เจ็บเต็มเลยนี่ไงบอยนี่ไงปวดเลยเนี่ย นี่ไง เพื่อนกันเดียว ว่าล่ะ โอ้ยปวดหน้า แซม โอ้ย ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนมึงอะยืนจีบ มันแล้วแต่ประเทศว่าประเทศเขาเป็นยังไง ไอ้ที่บอกว่านั่งดีๆโอเค เออ นั่งดีๆ เออ อย่าทำน้อง เอาแสดงว่า เออ ไอ้มึงตั้งเสาตั้งเสา โอเคไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ ประตู เฮ้ยป้าเอาบอย ส่งให้ซันดิเป๊ะซัน
เมียโดนนะ
บัง โอ้ยตอก เฮ้ยเชี่ย กัน ดูดิ ไปดิ รู้ไหม จะไม่ตอบกัน เย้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  Ready Ready ไป อ้าปากหน่อย อ๋ออาน้ำของ เดี๋ยวจะไปจะแยกจะได้ ไม่มันเป็นของ เอออย่าอย่าอย่า เฮ้ยคนเดียว ไปเลย